สวัสดีค่ะ ซินดี้ค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการพระคำในใจ รายการที่นำเสนอเรื่องราวของบุคคลต่างๆ หลากหลายอาชีพ ที่ยึดพระคำของพระเจ้าในการดำเนินชีวิต โดยแต่ละท่านมีเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าติดตามมากมายค่ะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นพี่ชายอารมณ์ดีที่ทำงานรับใช้พระเจ้ากับเด็กวัยรุ่นมาเป็นเวลาหลายปีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วให้เรามาพบกับเรื่องราวและพระคำในใจของอาจารย์ประวิทย์ ศรีวิไลฤทธิ์หรือพี่ซ้ง วาย เอฟ ซี กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ซอง
สวัสดีครับผม
ค่ะ ปัจจุบันพี่ซ้งทำงานอะไรอยู่บ้างคะ ทั้งงานส่วนตัวกับงานรับใช้
งานรับใช้ที่เป็นงานประจำนะครับ ก็คือเป็น เจ้าหน้าที่อาวุโสครับขององค์การเยาวชนไทยเพื่อพระคริสต์นะครับ หรือ วาย เอฟ ซี ที่หลายคนรู้จักนะครับ หรือมูลนิธิห่วงใยเยาวชน นะครับทำงานมาสัก
ค่ะ
สิบแปด ปีแล้วครับ แล้วก็ปัจจุบันก็มีส่วนช่วยเป็นศรีบาลนะครับ ให้กับสถานประกาศบ้านชีวิตใหม่ทอแสงครับ
แล้วพี่ซ้งมารู้จักกับพระเจ้าได้ยังไงคะ
ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสต้องขอบคุณพระเจ้าจริงๆมีโอกาสได้ไปเรียนโรงเรียนคริสต์มาตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องราวพระเจ้าแต่ว่าตอนช่วงแรกก็ไม่ได้สนใจนะครับก็เป็นเหมือนเด็กทั่วๆไปก็พอรู้ว่าเรา เราเป็นคนไทยแล้วก็ต้องมีศาสนาของเราเอง ก็เลยตัดสินใจว่าพอเราเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ก็แอนตี้นิดหน่อย ไม่ชอบนะครับ
อืม
แอนตี้อยู่นานครับแอนตี้อยู่มาสักสิบปีได้ จนมีโอกาสได้เข้าไปเรียนโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะครับ ก็ได้เรียนรู้อะไรมากมายในเรื่องศาสนาคริสต์มากขึ้น
ค่ะ
สุดท้ายก็ต้องขอบคุณพระเจ้าสำหรับเพื่อน มีเพื่อนคนหนึ่งชวนไปกลุ่ม สามัคคีธรรมของกลุ่มเซลล์คริสเตียนนะครับ แล้วก็
อืม
เขาบอกว่าเนี่ยมาเถอะจะพบสิ่งดีๆ แล้วไปที่นั่นก็ได้ค้นพบคำตอบชีวิตที่แสวงหามานาน ก็คือว่าเรา เราอยากพบสันติสุขที่ในหัวใจ
ค่ะ
ก็มันบอกว่าตอนที่แสวงหาตอนที่เรียนรู้เนี่ยก็ไม่ได้พบหรอกครับ ถึงแม้ตัวเองจะสามารถเข้ามีส่วนเรื่องเรียนรู้เรื่องราวคริสเตียนมากมาย และหลายคนก็คิดว่าเราเป็นคริสเตียนแล้วแต่สุดท้ายพอเราถามคำถามถูกตอบคำถามบางคำถามเนี่ยซึ่งไม่สามารถ ตอบจิตใจเราได้เช่นบอกมีสันติสุขไหมมีมั่นใจว่าตัวเองรอดแล้ว
อืม
ก็ไม่สามารถตอบได้ทั้งที่ตัวเองเรียนรู้เรื่องราวนี้มาหลายปี ก็เริ่มเกิดคำถามครับเราต้องขอบคุณพระเจ้าเพื่อนคนนั้นก็พาไป กลุ่มเซลล์นะครับศิษยาบาลในช่วงเวลานั้นเองก็มากลุ่มเซลล์ด้วย ก็มีโอกาสได้แบ่งปันเรื่องราวพระเจ้าแล้วก็ เขาท้าทายว่า พร้อมจะเปิดใจไหม ตัดสินใจว่าเอาละตัดสินใจพร้อมจะเปิดใจ ก็คิดแบบพ่อค้านะครับมีลูกคนจีนก็เป็นพ่อค้าก็คิดว่า ตอนที่จะรับเชื่อเนี่ยถ้าเกิดไม่มีพระเจ้าจริง แล้วเชื่อพระองค์ไปจริงๆเนี่ย สุดท้าย ชีวิตเราก็ไม่สูญเปล่าเพราะว่าเราเห็นแบบอย่างของชีวิตคริสเตียนที่ดีงาม นั้นเป็นคริสเตียนก็เป็นคนดี
อืม
แต่พอคิดอีกมุมหนึ่งถ้าเราไม่เชื่อล่ะแล้วมีพระเจ้าจริงอย่างนี้เราขาดทุนแน่นอน
อืม
คิดแบบนี้แบบพ่อค้านะครับก็บอกว่าโอเค ก็ตัดสินใจใช้คำว่าปรงใจเชื่อแล้วกันปรงใจที่จะเชื่อพระเจ้าทั้งหมด และเมื่อวินาทีนั้นเองที่อธิษฐานต้อนรับพระเยซู โอ้ความสุขที่แสวงหามาทั้งชีวิต ก็เข้ามาในหัวใจ
เข้ามาค่ะ
แล้วก็เลยรู้สึกว่าวันนั้นแหละเป็นวันที่ได้ตัดสินใจเชื่อพระเจ้าจริงๆ ข้อพีในใจเลยครับก็คือพระธรรมสดุดีบทที่ยี่สิบสามข้อหกนะครับหลายคนคงชอบนะครับเพราะพระธรรมบทนี้ทั้งบท ที่พระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงเราหรือเลี้ยงแกะ ผมชอบข้อหกมากเพราะว่าพระคัมภีร์บอกงี้ครับแน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคง ติดตามข้าพเจ้าไปตลอดวันคืนชีวิตของข้าพเจ้า
อืม
ท่อนนี้เป็นท่อนที่ทำให้รู้สึกว่า เปลี่ยนชีวิตผมไปเยอะทีเดียวนะ
ค่ะ
อย่างแรกคือต้องบอกว่าคนจีนเนี่ยอาจจะไม่บอกว่าคนจีนทั้งหมดแต่ว่าคนจีนซะส่วนใหญ่เนี่ยชอบขี้บ่น
อืม
แล้วก็ถ้าเราไปเยาวราชจะเห็นเสียงคนจีนจ้องแจ้งจ้องแจ้งจ้องแจ้ง บ่งบอกถึงความเป็นคนจีนสักหน่อย ผมก็เหมือนกันนะผมก็เป็นส่วนหนึ่งของคนชอบขี้บ่น แล้วเวลาที่เราผมชอบมองโลกในแง่ร้าย คนขี้บ่นกับการมองโลกในแง่ร้ายเป็นของคู่กัน เราจะคิดแต่เรื่องที่เป็นด้านลบซะเยอะ แล้วก็แน่นอนครับพระคัมภีร์ตัวนี้จึงย้ำเตือนผมว่า อย่ากลัวเลยนะ ความดีและความรักมั่นคง จะติดตามเราไปตลอดวันคืนชีวิตของเรา เมื่อตอนที่ไปเรียนต่อที่อินเดียเนี่ยมีนักอธิบายพระคัมภีร์อธิบายพระคัมภีร์ข้อนี้น่าจับใจมากขึ้นยิ่งทำให้รู้สึกรักพระคัมภีร์ข้อนี้มากขึ้นก็คือ คำว่าติดตามเนี่ยในภาษาเดิมเนี่ยไม่ได้พูดถึงแค่เดินตามเท่านั้นเอง แต่เป็นการพูดถึงว่า พอเราคิดถึงคำว่าติดตามอาจจะคิดถึงในความรู้สึกว่า นี่เป็นการเดินตามใครสักคนที่ เริ่มต้นทำอะไรบางอย่างแล้วเราก็เลยทำตาม แต่ในภาษาดั้งเดิมเนี่ยคำว่าติดตามเนี่ยแปลคำแปลความหมายคือการไล่ตาม มันแสดงถึงการที่ผมบอกว่าถึงแม้คุณไม่เดินไปไหน ฉันจะเป็นคนไล่ตามเธอ ต้องขอใช้ภาษาอังกฤษสักหน่อยนึงก็คือ คำที่แปลเป็นว่าติดตามมันก็เป็น passive เป็นเหมือนกับเป็นคนถูกกระทำแต่ภาพที่เป็นภาพของคำว่า pursue นะครับที่คำว่าติดตามที่ควรจะแปลว่าไล่ตามเนี่ย มันเป็น active มันเป็นการไล่เป็นคนริเริ่มพระเจ้าเป็นคนริเริ่มติดตามชีวิตเราอวยพรเราแล้วอยากเปลี่ยนชีวิตเราให้ดี นั้นพอเรียนยิ่งเรียนตอนนี้ยิ่งซาบซึ้งว่าพระเจ้าตามเราแม้ขณะที่เรา เราไม่ได้คิดว่าจะให้พระองค์ตามหรือเปล่า แต่พระองค์ไล่กวดเราหาเราจนพบแล้วพร้อมจะเปลี่ยน ผมแขวนพระคัมภีร์ข้อนี้ไว้หัวนอนทุกวัน
อืม
ตื่นนอนขึ้นมาจะเห็นพระคัมภีร์ข้อนี้ที่หัวนอน ขณะที่กำลังจะบ่นทุกวัน พระคัมภีร์ข้อนี้จะขึ้นมาบอกว่า อย่ากลัวเลย ความดีความรักจะตามติดคุณไปเสมอ ไม่จะกลัวอะไรอีกจะบ่นทำไมกับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่ง ไม่ได้ดังใจ แต่ต้องบอกว่า ความดีและความรักมั่นคงก็ตามติดเราไปตลอด โดยเฉพาะตอนที่ไปเรียนอินเดียเนี่ยเหงานะรู้สึก ไม่ได้พร้อมเลยที่จะไปเรียนต่อไม่ได้เตรียมตัวทางด้านภาษาเพราะว่า มีปัญหาเรื่องวีซ่าสักหน่อยหนึ่งนะครับ
อืมค่ะ
ก็ทำให้ต้องรอแล้วก็เมื่อไปก็ไม่ได้ไม่ได้ปรับภาษา บางวิชาเพื่อนๆก็เรียนล่วงหน้าไปก่อนแล้วด้วย ที่ suffer อยู่มาเนี่ย ทนทุกข์ทรมานอยู่มาสองสามเดือน ทุกครั้งที่ทุกครั้งที่ทุกข์ใจพระคัมภีร์ข้อนี้ก็ผุดขึ้นมาพร้อมบอกพระองค์เจ้าข้าพระองค์อยู่ไหน
อืม
ทุกครั้งที่ ร้องไห้หรือเจ็บปวดใจในการเรียนต่อเนี่ยทุกข์ยากมาก ก็จะมีพระคัมภีร์ข้อนี้พร้อมผุดขึ้นและพร้อมที่จะมีหิ่งห้อยตัวเล็กตัวหนึ่งบินมาหาเสมอ ทุกครั้งที่ยอมที่ท้อใจ นั้นย้ำเตือนว่าพระเจ้าตามเราเสมอพระองค์ไล่กวดเรา นำหน้าเราอยู่ใกล้ชิดเราเสมอ แต่ต้องบอกว่าที่อินเดียเนี่ยน่าจะเป็นที่ที่ถูก และดี
ค่ะ
ต้องบอกว่า สถาบันที่ไปเรียนเนี่ยต้องขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษานะครับที่พระคริสตธรรมกรุงเทพนะครับ ออกชื่อเลยว่าดรสตีฟแล้วก็ภรรยาอาจารย์ฟรอนเนี่ยได้ ท่านมีโอกาสได้ส่งลูกชายสองท่านสองคนไปเรียนที่ ที่อินเดียมาก่อน
ค่ะ
ท่านก็บอกว่าเข้าใจนะว่าพอบอกอินเดียปุ๊บโอ้ไม่ไปหรอกประเทศนี้ เขาก็รู้สึกเหมือนกันนะครับแต่พอลูกชายได้เรียนเสร็จกลับมาเนี่ยบอกว่า แล้วคุณจะรักอินเดีย
อืม
ผมบอกว่าจริงเหรออย่างเงี้ย โอ้ที่นี่เป็นที่ที่ถ้าบอกว่าในเอเชียเนี่ยที่นี่เป็นที่ที่หนึ่งที่ดีมาก ด้านวิชาการเนี่ยเข้มข้นมากเพราะว่าระบบการเรียนเขาเนี่ยเป็นการเรียนแบบโมดูลก็คือในช่วงหนึ่งเดือนเนี่ยจะเรียนจบหนึ่งวิชา มันก็สามารถจะเชิญอาจารย์เนี่ยต่างประเทศซึ่งมี
อืม
วิทยาฐานะที่สูงมากในอเมริกาก็ดีในอังกฤษก็ดีเนี่ยหรือในออสเตรเลียก็ดีนะครับบินมาในช่วงระยะเวลามาสักยี่สิบห้าวันเท่านั้นเอง
อืม
เพื่อจะอยู่ที่นั่นแล้วก็สอนแล้วก็บินกลับ ซึ่งก็เป็นก็เรียกว่า visit visiting faculty ก็คือเป็นอาจารย์ที่มาเยี่ยมนั่นเอง มาสอนสี่ยี่สิบห้าวันก็บินกลับ นั้นความรู้เนี่ยก็เหมือนกับเรียนต่อที่อเมริกาเลยเหมือนไปเรียนต่อที่อังกฤษเลยบางคนมาจากออกซฟอร์ดบางคนมาจากเคมบริดจ์ ซึ่งบอกว่าไม่ไม่ใช่ธรรมดาที่คนจะไปจะไปเรียนได้ด้วยด้วยเงินทุนเพียงน้อยนิด
อยากให้พี่ซ้งฝากหนุนใจคุณผู้ชมที่ชมรายการนี้อยู่ด้วยค่ะ
ก็อย่างที่พระคัมภีร์ที่ผมยกมานะครับสดุดีบทที่สามข้อยี่สิบหก แน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคง จะติดตามข้าพเจ้าไปตลอดวันคืนชีวิตของข้าพเจ้า เราเชื่อว่าพระคัมภีร์เป็นฤทธิ์เดชนะครับ พระคัมภีร์จะไม่จะไม่สามารถออกฤทธิ์ได้ถ้าเราไม่ลองเรียนรู้ที่จะสะสมความจริงนี้ จนกลายเป็นประสบการณ์ชีวิตของตัวเอง พี่อาจจะเป็นแค่หนังสือเล่มหนึ่งที่หลายคนอาจจะมีความเชื่อว่ามันดี แต่ว่าแน่นอนครับมันจะดีและมีพลังอำนาจมาก เมื่อเราสะสมมันไว้เหมือนที่ผมกำลัง ต้องบอกว่าเผชิญชีวิตด้วยความยากลำบากที่อินเดีย นั้นความยากลำบากไม่ได้เป็นเรื่องที่ น่ากลัวครับแต่ความยากลำบากจะกลายเป็นเครื่องมือที่ทำให้ข้อพระคัมภีร์ที่เราอ่าน กลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นในชีวิตเป็นความยากลำบากจึงปั้นชีวิตของผมขึ้นมา บนความจริงว่าพระเจ้าอยู่ด้วยไง ไล่กวดเราติดตามเราตลอดเวลา มันจึงกลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของชีวิต ถ้าอยากจะพบสิ่งที่มหัศจรรย์ในชีวิตจริงแล้วก็สะสมพระคำพระเจ้ามาในชีวิตครับท่องมันทุกวัน จนเมื่อเราเผชิญความยากลำบากแล้วเราจะเห็นความมหัศจรรย์แห่งพระคำพระเจ้าว่า มันเปลี่ยนชีวิตเราได้ยังไงมันทำให้เรากลายเป็นคนมหัศจรรย์ได้ยังไงมันเปลี่ยนมุมมองชีวิตเราได้อย่างไร แน่นอนครับพระคำพระเจ้าจะจะตามติดเราไป เหมือนกับเป็นการยืนยันว่าพระเจ้าจะตามติดเราไป โดยท่องจำเอาไว้ในความคิดครับ ฝังมันเอาไว้ท่องทุกวันทำอย่างผมก็ได้ครับแขวนมันเอาไว้ที่หัวนอนตื่นขึ้นมาปุ๊บจะเห็นข้อคัมภีร์ข้อนี้ทุกวันทุกวันจนมันกลายเป็นสิ่งที่ซึมผ่านเข้ามาในชีวิตของเราทุกวันแล้วชีวิตของเราจะเปลี่ยนอย่างมหัศจรรย์
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ซ้งมากเลยนะคะ ที่มาแบ่งปันข้อพระคำในใจกับเรา ขอบคุณค่ะ
ครับ ถามตัวเองว่าเมื่อเรามีเงินมากๆหรือเราได้นับเงินถึงแม้ไม่ใช่เงินของเราก็ตามเถอะขอได้นับเงินในเป็นในแบงก์ก็พอแล้ว เราจะได้เงินไปเพื่ออะไร เราจะถามตัวเองว่าแล้ว เราจะลงทุนชีวิตไปกับสิ่งที่ชั่วคราว หรือสิ่งที่ถาวร จึงเป็นคำถามว่าแล้วจะทำอะไรดีหลังจากนี้จะเป็นนายแบงค์ไหม อยากรับใช้พระเจ้า ที่ทุ่มเททั้งชีวิตทั้งหมด เพื่อแผนงานของพระเจ้า ก็เลยตัดสินใจครับเบนเข็มชีวิตทั้งหมด จากที่จะเป็นคนที่มีความมั่งมี มาเป็นคนมั่งมีอีกด้านหนึ่งคือมั่งมีฝ่ายวิญญาณแทน
พระเจ้าสามารถทำได้ทุกอย่างยกเว้นอย่างเดียวที่พระองค์ไม่สามารถทำได้คือการหยุดที่จะรักเรา แล้วกลับมาพบกับรายการพระคำในใจ รายการที่จะนำข้อพระคัมภีร์ดีๆกับแขกรับเชิญที่น่าสนใจมาหนุนใจคุณผู้ชมให้มีกำลังก้าวต่อไปได้ใหม่ แล้วพบกันทุกวันพฤหัสบดีสามารถรับชมรายการได้ที่ ไทย ดอท ซี จี เอ็น ที วี ดอท เน็ต หรือใน YouTube ก็สามารถชมได้เพียงพิมพ์คำว่าพระคำในใจ วันนี้ซินดี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อย่างที่พี่สินเล่าให้ฟังว่าอยากจะเป็นแสงสว่างให้กับชุมชนเนี่ย การเปิดร้านกาแฟเป็นแสงสว่างยังไงบ้างคะ?